ซ้ำเบิ่งส้มตำยาย ยายสิคุยให้เบิ่งเด้อ ลาวตำเองนะเนี่ย รสชาติฝีมือเจ้าของเป็นจั่งใด แซ่บดากบ่
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
แซ่บเลยแล้ววะนี่ เบิ่งผักเรา นี่ เบิ่ง กุ้ง กุ้งลายเสือ แจ่ว นี่ คุยกับขนมจีนลองมึงดู เอาขนมจีนใส่ ใส่เลยก็ได้แม่ ติ๋วหนึ่ง
ไม่ใส่
ขนมจีน <laughs> โอ้ย ขนมจีนอยู่ไส ชีวิตของฉัน เออ ขนมจีนอยู่ไส ลาวว่า ลาวว่าเด้นี่ เออ เบิ่งเนาะสิคุย คุยแบบขนมจีนจ้า แต่ที่แซ่บของเราเนาะ เราคิดอยาก จวดจวด